อบอุ่นใจ กัน นภัทร ฉลองเบิร์ธเดย์ สามสิบสาม ปี ฟุ้งวันเกิดปีนี้มีครบหมด ขาดแค่คนรู้ใจอย่างเดียว อบอุ่นหัวใจสุดๆ กับงานฉลองครบอายุ สามสิบสาม ปี ของนักร้องหนุ่มเสียงดี กัน นภัทร อินใจเอื้อ ท่ามกลางเหล่าแฟนคลับที่เดินทางจากต่างจังหวัด เพื่อมาร่วมแสดงความยินดีในวันสำคัญนี้ ล่าสุด ยี่สิบสาม ตุลาคม หกหก หนุ่มกันเปิดใจว่า ดีใจที่แฟนๆมาร่วมงานครั้งนี้ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะจัด คิดไว้ว่าจะทำบุญกับที่บ้านพอ แต่แฟนๆเรียกร้องให้จัด ตนจึงจัดขึ้น ซึ่งงานนี้มีคอนเสิร์ตที่นักแสดงจากละคร ไมโครเวฟม่วนป่วนรัก มาร่วมแจมด้วย ทั้งแม่นกน้อยอุไรพร ข้าวทิพย์ธิดาดิน ผิงผิงสรวี โดยงานนี้จะนำเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคกับมูลนิธิผู้ป่วยมะเร็งอีกด้วย หนุ่มกันเล่าต่อว่า รู้สึกแก่กับตัวเลขอายุ สามสิบสาม ปี ไม่เคยแก่ขนาดนี้มาก่อน ส่วนตอนนี้ไม่ได้คาดหวังอยากจะได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษ เปลี่ยนเป็นให้เงินพ่อกับแม่แทน ปีนี้เป็นปีที่มีหมดแล้ว ขาดแค่อย่างเดียว คือคนรู้ใจ มองว่าวัยนี้เป็นวัยที่ควรมีครอบครัวแล้ว ด้านพ่อกับแม่ที่อวยพรวันเกิด ก็ขอให้เราพบกับเนื้อคู่ ไม่รู้ว่าเป็นการกดดันหรือเปล่า แต่ทางเราก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร ไม่รู้สึกเหงาด้วย เปิดใจตลอด สเปคก็ไม่ได้เจาะจงแล้ว ขอแค่เป็นคนที่ใช่และเข้ากันได้ก็เพียงพอแล้ว สำหรับเป้าหมายในวัย สามสิบสาม ปี อยากจะทำทุกวันให้เต็มที่ที่สุด งานในวงการก็มีมาเรื่อยๆ ในอนาคตอยากจะหันมาลองทำงานเบื้องหลังมากขึ้น เพราะเห็นเพื่อนโดมจุฑาวัฒน์ทำแล้วน่าสนุกดี และตอนนี้ก็ลองศึกษางานไว้แล้วด้วย